สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาคอมพิวเตอร์ช้า คอมพิวเตอร์อืด กด StartMenu ไม่ได้นะครับ กดเรียก Task Manager ไม่ได้นะครับ บางทีก็อาจจะเป็นด้วยระบบ Windows ของเรามีปัญหานะครับ อาจจะเป็นไฟตก ไฟกระชาก ไฟดับ คอมพิวเตอร์ดับ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจปิดนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับก็จะมีผลกระทบในเรื่องของการทำงานนะครับ อาจจะทำให้บางไฟล์หรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างหายไปทำให้ทำงานระบบทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ตอนแรกคอมผมนะครับไม่สามารถที่จะกด StartMenu ได้ กด StartMenu ตัวเมน StartMenu ก็ไม่ขึ้น เรียกใช้คำสั่ง Control Shift Escape ตัว Task Manager ก็ไม่ขึ้นนะครับ เข้าไปที่ เอ็ม เอส config ไปที่ Startup ไปเลือก Task Manager ก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยหาวิธีแก้มานะครับ วิธีแก้ก็ทำได้ง่ายๆครับ ดังนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้คำสั่ง Windows X นะครับ Windows X-ray
Installed apps alt.
นะครับ
P one of seventeen.
กด Windows X ค้างไว้นะครับ ผมปรับเสียง
Rate forty, rate thirty, rate thirty.
เบาลงความการพูดความเร็วลดลงหน่อยนะครับ Windows X นะครับ Windows X-ray นะครับ หลังจากนั้นผมเลื่อนลูกศรขึ้นครับ
Desktop shutdown or run alt, search alt, file explorer, settings alt, task manager alt, terminal left paren, admin right paren, alt, A ten of seventeen.
ครับ มาที่ Terminal Admin ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเปิดตัว Command Prompt นะครับ Terminal Admin นะครับ
Windows Terminal, Windows PowerShell, Administrator colon, Windows PowerShell, Windows PowerShell Terminal Administrator colon, Windows PowerShell blank, P S C colon backslash users backslash Puragrator.
นะครับ ก็จะเปิด PowerShell ขึ้นมานะครับ พอเปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆใช้คำสั่งต่อไปนี้นะครับ ให้พิมพ์คำสั่งต่อไปนี้นะครับ S สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ F Fox นะครับ แล้วก็ C Cat นะครับ C Cherry เนี่ยนะครับ F S C นะครับ
S F C
นะครับ แล้วก็วรรคนะครับ
S F C space
แล้วก็ slash ครับ
slash
แล้วก็พิมพ์คำว่า scan now นะครับ S
S
C
C A N N O
A N N O W นะครับ
W.
แล้วก็ enter ไปเลยครับเพื่อนๆ sfc วรรค slash scan now นะครับ F อ่า S Singapore นะครับ E อ่าเอาใหม่ S Sierra นะครับ S Sierra F Frog C Charlie วรรค slash scan now นะครับ S C Charlie A Alpha N November นะครับ N November แล้วก็ O Oscar แล้วก็ W Whiskey นะครับ ซึ่งพอพิมพ์ได้เรียบร้อยทั้งหมด ครบทั้งหมดนะครับ F S C วรรค backslash อ่า F S C slash scan now นะครับ F S C วรรค slash scan now เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ enter ได้เลยนะครับ
Beginning system scan. This process will take some time. Beginning verification phase of system scan. Verification zero percent complete.
นะครับ มันก็จะบอกว่า begin system scan นะครับ begin system scan แล้วก็ในขณะที่มันสแกนนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ลูกศรขึ้นหรือลงนะครับ ในการเช็คเปอร์เซ็นต์ได้ว่ามันเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
Verification eight percent complete.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
Verification ten percent complete.
นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทวนคำสั่งให้ใหม่นะครับเพื่อนๆ sfc วรรค slash scan now นะครับ S Sierra F Fox C Charlie แล้วก็วรรค slash S Sierra C Charlie A Alpha N Norway แล้วก็ N Norway อีกรอบนะครับ อีกตัว แล้วก็ O Oscar แล้วก็ W W W นะครับ W หรือ W Whiskey นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ scan now เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ enter ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ
Verification thirty-nine percent complete.
เพื่อนๆก็รอนะครับ มันก็อาจจะช้าหน่อยใช้เวลาสแกนนะครับ ซึ่งการทำงานคำสั่งนี้นะครับ มันจะไม่มีผลอะไรต่อระบบเราเลยนะครับเพื่อนๆ มันจะช่วยสแกนระบบในระบบปฏิบัติการของเรานะครับ สแกนไฟล์แล้วก็ซ่อมไฟล์ที่มันเสียไปนะครับ ซึ่งของใครอืดๆนะครับ ของใครที่ทำงานแล้วเนื่องจากไฟล์มันหายไปนะครับ ไฟล์หายไปแล้วทำให้โปรแกรมทำงานช้าทำงานอืดก็เพื่อนๆลองมาสแกนตัวนี้นะครับ มันจะทำการเช็คทำการตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมนะครับ ซ่อมไฟล์ที่มันเสียไปให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสแกนเป็น sfc scan now นะครับ
Verification sixty-nine percent complete.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอจนกว่ามันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก็มีคำถามอะไรนะครับ สงสัยอะไรนะครับทำตามแล้วไม่ได้ ทำตามแล้วงงๆนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากข้อความไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆพวกเราก็จะเข้ามาตอบคำถามเพื่อนๆกันนะครับ
one hundred. Windows Resource Protection did not find any integrity violations. P S C colon backslash users backslash pura greater S F C slash scannow.
นะครับ มันก็จะฟ้องว่าไม่เจออะไรนะครับ ไม่เจออะไรผิดปกตินะครับ แต่ของใครที่มันมีอะไรที่มันผิดผิดปกตินะครับ มันก็จะบอกว่าสแกนแล้วก็ได้ทำการ fix เรียบร้อยนะครับ fix ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สแกนแล้วก็ทำการซ่อมให้เรียบร้อย เพราะว่าของผมเนี่ย ตรงนี้สแกนตอนที่ผมทำคลิปผมสแกนเป็นรอบที่สองนะครับ มันก็เลยทำการซ่อมของผมเรียบร้อย แต่ก่อนเนี่ยคอมผมอืดมากนะครับ อืดมากกด StartMenu ก็ไม่ได้ กดปุ่ม StartMenu StartMenu ไม่ขึ้น กดตัว Task Manager Task Manager ก็ไม่ขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองใช้วิธีนี้ดูนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หลังจากที่ผมทำแล้วรู้สึกว่าเครื่องมันเร็วขึ้นนะครับ เครื่องมันเร็วขึ้น แล้วก็ทำงานได้smooth ขึ้นนะครับ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ เวลาที่สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะทำการ restart เครื่องสักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสแกนเรียบร้อยแล้ว ผมยังไม่ได้ restart เลยนะครับ หลังจากจบคลิปแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ restart นะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ